พาทุกคนมาเบิ่งสาวหมวยกันครับมื้อนี้เป็นวันตรุษจีนนี่พ่อหลวงนะครับ เป็นที่ศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมเด้อครับ มีอาหมวย สาวหมวยหนุ่มตีกันครับสุดแดงๆกันครับมื้อนี้ เป็นมื้อกินเจลงทานนะครับ ผมมาสายนิดนึงนะครับ มาเที่ยงแล้วนะครับ มีหนุ่มสาวประสันกันหลายๆครับ มีคนจีนยูนาน มีคนไทยคนอีสาน มีหลายชนเผ่าๆร่วมกันนะครับ ส่วนมากคนที่มาทำบุญกันนะครับ จุดธูปทำบุญกันนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันคือปีใหม่หยุดจีนนะครับหยุดจีนอ่างกระทานอาหารนะครับ หลากหลายนะครับ มีจีนยูนาน คนไทยใหญ่คนไตคนเผ่าอื่นๆหลายชนเผ่านะครับ ส่วนมากก็อยู่ร่วมกันด้วยความอันนั้นแหละครับ เป็นอันเดียวกันเบิดแล้วล่ะครับ คนทำบุญกันหลายนะครับ ลูกหลานกลับกันมากันเบิ่งนะครับ อากาศกินนะครับไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะครับบางกระทำบุญให้ใส่เงินใส่ซองแน่นะครับก็ตัดให้เบิ่งสาวที่สวยนะครับคือโรงทานกันนะครับนี่คือกินก๋วยเตี๋ยวโรงทานกันครับอาซื้อนะครับทุกคน